กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ ท่าเรือครับโดนซ้ำปรับแพ้เหตุไฟดับนะครับมาดามแป้งขออพยพชั่วคราวครับพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมะโนครับโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและประธานคณะกรรมการวินัยและมารยาทครับ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพิจารณาวินัยและมารยาทที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ หก ตุลาคมครับในวาระสำคัญคือการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสนามในเกมที่สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี กับกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมครับเกิดเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดก่อนการแข่งขัน ยี่สิบ นาทีและทางทีมการท่าเรือครับไม่สามารถกู้ระบบไฟฟ้ากลับมาได้ภายใน หกสิบ นาทีทำให้ผู้ควบคุมการแข่งขันยกเลิกการแข่งขันไปก่อนครับ คณะกรรมการได้เชิญตัวแทนจากทั้งสองสโมสรครับนำมาโดยมาดามแป้งนางนวลพรรณ ล่ำซำนะครับประธานสโมสรการท่าเรือและนายกานต์ จันรัตน์ผู้อำนวยการทั่วไปของ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงที่อยู่ในเหตุการณ์พันตำรวจตรีครับอาคมวงสามารถเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลท่าเรือและร้อยตำรวจโทธีรพลพลมณีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี นะครับเข้ามาร่วมชี้แจง ภายหลังการประชุมครับพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมะโนกล่าวว่า ได้มีการระเบิดขึ้น สี่ ครั้งบริเวณตู้จ่ายไฟแรงต่ำของสนามแพทสเตเดียมยืนยันตรงกันว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากสายไฟที่ฉนวนลอกครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงก็ยืนยันว่าไฟฟ้าลัดวงจรเกิดการระเบิดได้เป็นเรื่องปกติครับ ขณะที่พยายามดึงไฟฟ้าแรงสูงมาช่วยเพื่อให้เกิดการจ่ายไฟในสนามปรากฏว่าทำไม่ได้ครับเพราะตู้ของสนามได้รับความเสียหายจากไฟฟ้าลัดวงจร พลตำรวจโทอำนวย นิ่มมะโนยังกล่าวต่อว่า ตามหลักทางสโมสรมีเวลา หกสิบ นาทีในการแก้ไขตามระเบียบครับเหตุที่เกิดขึ้นเป็นความบกพร่องของทีมเหย้าสนามไม่พร้อมแข่งขันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยอาทิฟ้าผ่าน้ำท่วมเพราะฝนตกหนักจนขังและเล่นต่อไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องมีการลงโทษตามข้อบังคับและกติกาตามข้อที่ ห้าจุดหนึ่งจุดเจ็ด และข้อที่ ห้าจุดหนึ่งจุดเก้า ครับประกอบไปด้วยบทที่ สาม การกำหนดโทษให้การนับประตูได้เสียในการปรับแพ้ดังนั้นการท่าเรือจะถูกปรับแพ้ ศูนย์ต่อสอง และปรับเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทครับรวมถึงชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมะโนกล่าวปิดท้ายด้วยว่า ในเหตุนี้ไม่สามารถดันทุรังตัดสินให้เป็นการเลื่อนการแข่งขันได้ เพราะว่าทาง เอสซีจี เมืองทองก็อาจจะไม่พอใจเช่นเดียวกันครับดังนั้นต้องยืนอยู่บนความถูกต้องและระเบียบครับ รวมถึงข้อเท็จจริงที่ทางเจ้าหน้าที่ด้านไฟฟ้าทั้งสามส่วนยืนยันตรงกันและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้มีความเห็นว่าไม่ปลอดภัยอะไร อย่างไรก็ตามครับทางท่าเรือมีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ครับการท่าเรือต้องโดนปรับแพ้เพราะเหตุไฟในสนามแพทสเตเดียมนะครับดับต่อเนื่องสองจากสามเกมหลังจากเพิ่งมีเหตุการณ์ในเกมกับโปลิศเทโรครับ ทางด้านมาดามแป้งครับกล่าวว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นหลังจากเดินทางมาถึงสนามได้ไม่นานเท่านั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นหลายครั้งและไฟฟ้าก็ดับลงซึ่งด้วยความที่เพิ่งเคยเกิดเหตุไฟฟ้าดับเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาจึงได้มีการเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเป็นปกติครับและทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่แนะนำให้เปิดเครื่องปั่นไฟเพื่อให้จัดการแข่งขันขึ้นมา รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบวัตถุระเบิดเองก็ให้ความเห็นในทางเดียวกันโดยให้มองถึงความปลอดภัยของแฟนบอลและนักฟุตบอลเป็นหลักครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ควบคุมการแข่งขันจึงได้มีการพูดคุยกัน เพื่อขอให้ยกเลิกการแข่งขันไปก่อนและมีการทำหนังสือชี้แจงมาอย่างไรก็ตามครับต้องมาให้คณะกรรมการพิจารณาหวังว่าทางคณะกรรมการจะเห็นใจและพร้อมรับผลการตัดสินที่ออกมาประธานหญิงแห่งการท่าเรือยังกล่าวต่อว่า นอกจากนี้ครับสโมสรการท่าเรือยังได้ทำหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขออนุญาตให้ใช้สนามกลางในการจัดการแข่งขันในเกมเหย้าทั้งหมดของการท่าเรือ ไปจนจบฤดูกาลของเลกแรกก่อนครับโดยได้มีการติดต่อสนามที่จะใช้งานเอาไว้แล้วเป็นสนามที่ได้มาตรฐานและแฟนบอลก็สามารถเดินทางได้สะดวกครับ ก็น่าเห็นใจทีมการท่าเรือนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับ และถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากทุกท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไปได้ครับสวัสดีครับ